ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนนะจ้า ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องอีหล่าหมอนกิ่ว โอ้ยพอๆกันโดนพี่น้องมื้อนี้กะ มีแนวมาฝากมาตอนแซ่บๆอีกแล้วเด้อค่ะบ่เจอกันโดนมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดเมนู ผัดเส้นเล็ก <laughs> โรยต้นหอมโรยถั่วงอก เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บเวอร์พี่น้องเส้นเหนียวๆเงาๆเผ็ดจังใดขั้นตอนมันโอ้ย ยังแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งขั้นตอนและวัตถุดิบกันเลยจ้า ไปเลย วัตถุดิบหลักส่วนแรกเส้นเล็กค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่วันนี้เราใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กยาวมหาชัยนะคะ อันนี้ แช่น้ำไว้5 นาทีเด้อพี่น้องเส้นอ่อนอุ่ยสวยค่ะ ถั่วงอกและก็ต้นหอมค่ะ กระเทียมสับหรือจะตำก็ได้นะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรส เกลือแกงค่ะ ซีอิ๊วดำ ผงชูรสขาดความนัว วัตถุดิบและเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วไปเริ่มมือกันเลยเด้อจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนเด้อค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยพี่น้อง ใส่กระเทียมสับลงไปเลย ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ เราต้องปรุงรสในกระทะจนมันได้ที่ก่อนแล้วค่อยใส่เส้นเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งตามไปเลยเด้อ อันนี้สูตรนี่ไปขอเพิ่นมาตัวสิได้เด้อจ้ะนี่ ซอสปรุงรสค่ะ เติมน้ำเปล่า 2 ทัพพี ปรุงรสด้วยน้ำตาลไปเลยค่ะ มักหวานก็ชอบหวานใส่หวานค่ะ แต่ปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ น้ำปลาจ้า โอ้ย แกงมันจะเข้มจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลเคี่ยวทำไว้ถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อความหอม รอให้น้ำเดือดค่ะ ส่วนผสมเดือดเข้ากันก่อนเด้อค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ผัดจนว่าน้ำมันแห้งเด้อค่ะพี่น้อง ผัดต่อไปเลยค่ะ ผัดจนเส้นจนน้ำแห้งแล้วก็เส้นเหนียวนุ่มสุกนะคะ หอมค่ะ หอมหอมค่ะ ถ้ามันแห้งหลายพี่น้องก็เติมน้ำแล้วค่ะ เติมน้ำจนกว่าเส้นมันสิสุกเด้อ โย่ขึ้นสิค่ะ เวลาผัดเท่ากับโย่ขึ้น หอมเริ่มเหนียวแล้วค่ะ เริ่มเส้นเหนียวแล้ว ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง โอ้ยหอม เส้นงามงาม เห็นวิธีนี้ โอ้งาม ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องซิมรสชาติมันเบิ่งไว้ว่าเส้นมันพอดีไปนี่เขาจับเบิ่งสิก็ได้เส้นมัน ใส่ผัก แซ่บ แซ่บมากเรียวแล้วค่ะ วันนี้ ปิดแก๊สเด้อค่ะ ก่อนที่สิปรุงเราก็โรยผักเลยค่ะ โรยต้นหอมโรยถั่วงอก แล้วก็แค่โยงใส่กันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค เดี๋ยวเราไปเทใส่ซ้ำแล้วเราสิบอกวิธีการเฮ็ดให้มันเงาเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้มันติดเป็นก้อนเด้อค่ะให้มันกินได้โดนเป็นเส้นเส้นไผเส้นมันเลยต่อไป <laughs> คันเฮาผัดเสร็จแล้วใหม่ๆจังซี่ร้อนๆจังซี่มันสิเป็นก้อนเด้อค่ะ ให้พี่น้องใส่เคล็ดลับนี่เด้อค่ะน้ำมันพืชพี่น้อง นี่ ใส่มือเฮานี่ นี่ค่ะแล้วก็ นี่เด้อค่ะคลุกให้มันมันๆค่ะ เส้นมันก็สิเงาๆมันสิงามค่ะแล้วก็บ่ติดเป็นก้อน เอาไว้โดนก็เป็นเส้นไผเส้นมันค่ะ ก็ใส่ให้มัน เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าภูมิใจนำเสนอมากเลย ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ วัตถุดิบหน่อยแล้วก็ ต้นทุนต่ำขนาดเลยเฮ็ดขายเลยค่ะแซ่บแซ่บลูกค้าติดใจแน่นอนเลยเฮ็ดอันเวลาผู้ใดตั้งร้านส้มตำเฮ็ดขายกับส้มตำเด้อพี่น้อง
Okay.
เดี๋ยวสิซิม เห็นบ่ เส้นไผเส้นมันเลยเด้ อืม อืม จัดงานวันเกิดให้ลูกให้หลานน่ะ เอาเมนูนี่ล่ะ ตำบักหุ่งกับไส้กรอกทอดปะเนี่ย <laughs> จังสี่เลย อืม อืม ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆของอีหล่าหมอนกิ่วที่อีหล่าหมอนกิ่วหูมาเด้อค่ะพี่น้อง อันเพิ่นขายเด้นี่พี่น้องเพิ่นขายเพิ่นเฮ็ดให้กินแล้วบัดนี้มันแซ่บก็เลยไปขอสูตรเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดเนี่ยค่ะเอามาบอกต่อเด้อพี่น้องเด้อ
Okay.
จ้ะสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วแน่เด้อช่องน้อยๆให้โตไวๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย